สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมารีวิวมะม่วงดองเกลือนะคะ ก็คือมะม่วงเขาจะดองเกลือมาแบบนี้นะคะทุกคน อันนี้แช่เย็นเนาะ แล้วเขาก็จะมีน้ำจิ้มแถม มาให้ด้วยนะคะ แต่ดูแล้ว มันไม่น่าจะเผ็ดนะคะทุกคน เน็ตก็เลย ทำเองเลยนะคะ มีพริก มี รสดีนะคะ แล้วก็ น้ำตาลนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปชิมกันเลยว่ารสชาติ จะเป็นยังไง โอ้มะม่วงใหญ่มากเลยค่ะทุกคน <coughs> กิน อืม ได้อยู่ค่ะทุกคน ถ้ากินแบบนี้ก็ ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มก็ได้นะคะ ก็ยังอร่อยอยู่ อืม มะม่วงดองเกลือ อืม เดี๋ยวลองลองมากินกับน้ำจิ้มที่เขาแถมมานะคะ จะเป็นกระปุกแบบนี้ ก็ถ้าใครไม่ชอบกินเผ็ดมากก็ตัวนี้ก็น่าจะพอดีนะคะ อืม น้ำจิ้มก็อันดับแรกก็จะออกหวานค่ะ หวานนิดนึงนะคะ แล้วก็เผ็ดตามนิดนึงค่ะ แต่ความเค็มก็เราก็ได้จากมะม่วงอยู่แล้วเนาะ อืม อันนี้มาลองน้ำจิ้มสูตรของ เนสซ่าบ้างนะคะ มีรสดีเนาะ น้ำตาล พริกนะคะ ได้เป็นคนที่ชอบกินเผ็ดนะคะ ก็เลยใส่พริกเยอะนิดนึง ความแซ่บนี่ไม่น่าจะต้องพูดถึงนะคะทุกคน นี่ค่ะหน้าตาน้ำพริก อืม เอาคำใหญ่ๆเลยนะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่ายังไม่เผ็ด อืม สะใจ อืม อือ อร่อยมากค่ะทุกคน เพื่อนๆลองไปหามาชิมดูนะคะ โดยน้ำจิ้มเราทำเอง ถึงใจค่ะชอบเผ็ดใส่เผ็ดเยอะนะคะไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนและอย่าลืมติดตามเนสซ่าพากินบ๊ายบายค่ะ โชว์อีกคำหนึ่งโชว์อีกคำหนึ่ง อืม